Undertale เกม อาร์ พี จี ที่ใครเคยย่างเท้าเข้ามาในโลกอินเทอร์เน็ตก็ต้องเคยได้ยินชื่อของมันลอยเข้าหูมาบ้างแหละสำหรับเกมที่ถูกสร้างโดยคนคนเดียวและเงิน donate บนเว็บ Kickstarter Undertale ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน นั่นก็คือการเป็นหนึ่งในเกมที่มีfanbase ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ตเลยก็ว่าได้ ขนาดนักมวยปล้ำมืออาชีพอย่างเคนนี่โอเมก้ายังใส่ชุดของ sans ขึ้นเวที MatPat เจ้าของช่อง Game Theory ยังเอาแผ่นเกมนี้ไปเป็นของขวัญให้กับโป๊ปฟรานซิสเลย เกมนี้มันยิ่งใหญ่กว่าที่คนสร้างตั้งใจเอาไว้มากๆ และแน่นอนว่ามนุษย์ที่บ้านอยู่หลังเขาอย่างเรานั้นก็เพิ่งได้มีโอกาสเล่นเกมนี้ด้วยตัวเองเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่เราได้ลองเล่นดูแล้วเนี่ย เราก็เกิดความเข้าใจขึ้นมาว่าทำไม แม้เวลาจะผ่านมา แปด ปีแล้ว Undertale ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นหรือเคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว เกม Undertale เป็นเกม อาร์ พี จี ที่ถูกสร้างขึ้นโดย Developer ที่มีชื่อว่า Toby Fox และวาดภาพประกอบโดย Temmie Chang Undertale นั้นมีรูปแบบเหมือนกับเกม อาร์ พี จี ทั่วๆไป ที่การกระทำของเราจะส่งผลกับเนื้อเรื่อง โดยมี อาร์ เอ็น จี หรือว่า Random Number Generator ทำให้แต่ละรอบที่เล่นนั้นไม่ซ้ำกัน เนื้อเรื่องหลักของเกมนั้นมีทั้งหมด สาม แบบ ก็คือตอนจบแบบธรรมดา ตอนจบ Pacifist แล้วก็ตอนจบแบบ Genocide เนื้อหาของเกมนั้นไม่มีอะไรซับซ้อน คือเรารับบทเป็นเด็กที่ตกลงมายังดินแดนใต้ดิน ที่พวก monster นั้นอาศัยอยู่ เราจะได้รับการอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับระบบของเกมโดย flowey ดอกไม้สีเหลืองหน้าตาน่ารัก ก่อนที่มันจะพยายามฆ่าเรา แต่โทเรียลนั้นก็เข้ามาช่วยเราไว้ แล้วก็พาไปยังบ้านของเธอ เกมจะบังคับให้เราตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อที่จะกลับไปยังโลกมนุษย์โดยผ่านประตูที่ตั้งอยู่ที่พระราชวัง โดยจะได้สู้กับโทเรียลเป็นคนแรก
Battle has begun. Fight!
ก่อนที่จะได้เจอกับ sans แล้วก็ papyrus และมาถึงยังเมืองที่ชื่อว่าสโนดิน เมื่อเรามาถึงเมืองสโนดินเราจะได้รู้ว่ามนุษย์นั้นไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของพวก monster เท่าไหร่นัก และหลังจากที่เราออกเดินทางไปยังส่วนที่เรียกกันว่าน้ำตกหรือว่า waterfall ในเกมเนี่ย ก็จะได้เจอกับอันไดที่เป็นหัวหน้าอัศวินที่มาเพื่อจับเรา และเมื่อเรารอดมาได้เราก็จะเจอกับอัลฟิสที่เป็นนักวิทยาศาสตร์และเมทาทรอนหุ่นยนต์ดำเนินรายการทีวีของอัลฟิสโดยเมทาทรอนเนี่ยจะกลายเป็นหุ่นยนต์สังหารมนุษย์แล้วก็จะพยายามไล่บี้เรา โดยการจับเรามาเล่นเกมในรายการทีวีของเขาเมทาทรอนเนี่ยจะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่เราได้เจอก่อนจะเข้าไปถึงตัวปราสาทและได้รับรู้เรื่องราวของ Undertale หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วเราก็จะได้เจอกับ sans ที่มาทำหน้าที่ตัดสินว่าเรานั้นคู่ควรกับการเข้าไปหาแอสกอร์ที่เป็นพระราชาของเหล่า monster และบอสตัวสุดท้ายของเกมนี้หรือไม่โดยปกติแล้วถ้าเล่นแบบไม่เคยรู้อะไรมาก่อน คนส่วนมากจะได้ตอนจบแบบธรรมดา ซึ่งก็เป็นตอนจบแบบที่เราฆ่า monster ไปบ้างแล้วมารู้ถึงระบบของเกมที่การฆ่าตัวละครหรือ monster นั้นมีผลกับตอนจบ แล้วเราก็จะลองเล่นแบบไม่ฆ่าใครเลยเพื่อให้ได้ตอนจบแบบ good end แล้วก็กลับมา bad end โดยการฆ่าตัวละครทุกตัวทีหลัง ตอนจบทั้ง สาม แบบก็มีผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไป ก็คือเรากลับออกไปได้คนเดียว เราพา monster ออกไปทุกตัวได้ หรือว่าเราฆ่าทุกคนแล้วกลับออกไปยังโลกมนุษย์ตามลำดับ เนื้อเรื่องของ Undertale เนี่ยฟังเผินๆมันดูธรรมดา เรียกได้ว่าเป็น typical RPG เลยก็ว่าได้ แต่สิ่งที่ทำให้ Undertale นั้นสามารถครองใจใครหลายๆ คนไปได้นั้นอยู่ที่การเล่าเรื่องต่างหาก Narrative หรือการเล่าเรื่องนั่นคือรูปแบบของการบอกเล่าโดยไม่ขึ้นกับเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องแบบเดียวกันสามารถมี Narrative ได้หลากหลายรูปแบบ เหมือนกับเราอ่าน Twilight ที่เป็นมุมมองของเบลล่าก่อนที่คนเขียนจะปล่อย Midnight Sun ที่เป็นมุมมองของเอ็ดเวิร์ดออกมา อย่าถามว่าเรารู้ได้ยังไง ความผิดพลาดมันเกิดกันได้เสมอ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you.
แม้ว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน แต่มุมมองในการบอกเล่าที่ต่างกันทำให้ความรู้สึกของคนอ่านนั้นเปลี่ยนไปได้ ถ้า Undertale นั้นบอกเล่าเรื่องราวในมุมมองของตัวละครมนุษย์ที่ตกลงมานั้น ก็คงจะไม่ได้แตกต่างอะไรกับเกม RPG ทั่วไป พูดมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนที่เคยเล่นอาจจะนึกขึ้นได้ว่าเกมนั้นมีการ break the fourth wall หรือว่าคุยกับผู้เล่นบ่อยมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่วิธีการที่คุณ Toby Fox ใช้เล่าเรื่องซะทีเดียว คุณ Toby Fox นั้นสร้างเกม Undertale ขึ้นมาด้วยความชอบของตัวเอง นั่นทำให้เขามีความเข้าใจฐานลูกค้าหรือว่าเหล่าเกมเมอร์แบบต่างๆ ที่จะเข้ามาเล่นเกมของเขา จุดนี้เองทำให้ Toby Fox นั้นหยิบวิธีการเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของการเล่นเกมขึ้นมาใช้ ก็คือการ save load และก็ reset นั่นเองสำหรับเกมทั่วไป สาม สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากระบบของเกม โดยตัวละครต่างๆในเกมนั้นจะไม่รับรู้ถึงสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกสมมุติภายในเกมนั้นๆเสมอ แต่ Undertale เลือกที่จะทำสิ่งที่ต่างออกไป เมื่อเรา reset เราไม่ได้เห็นแค่ dialogue ที่ต่างกันหรือเพิ่มขึ้น แต่ตัวละครบางตัวในเกมนั้นจะเริ่มรับรู้ว่าเราไม่ใช่ตัวละครในเกม ซึ่งสวนทางกับระบบของเกมทั่วไป และตัวละครที่สำคัญมากๆที่ทำให้ระบบ Narrative นี้สามารถสำเร็จได้ก็คือ Flowey นั่นเอง Flowey เป็นตัวละครที่เราจะได้เจอเป็นตัวแรก และทุกครั้งที่เราออกเริ่มใหม่นั้น Flowey ก็จะโผล่มาทักทาย พูดถึงการเล่นรอบที่แล้วของเรา แล้วแม่งก็กวนตีนซะด้วยมีการมาเยาะเย้ยว่าฮิฮิรู้สึกผิดที่ฆ่าโทริเอลละสิ เฮ้ย โดยการที่ตัวละครอย่าง papyrus หรือ sans นั้นพูดขึ้นมาว่าเราดูหน้าตาคุ้นๆ การทำแบบนี้ทำให้แทนที่เราจะค่อยๆ immerse ลงไปในโลกของเกม แต่เกมนั้นค่อยๆ รับรู้ทีละนิดว่าเรานั้นเป็นคนที่มองพวกเขาผ่านจอ อย่างใน Genocide Run เนี่ย ที่ต่อให้เรา reset เกมแล้วเล่น Pacifist Run ใหม่ เราก็จะยังโดนหลอกหลอนจากการกระทำของเราจาก save ที่แล้ว เพราะว่าคุณ Toby Fox นั้นมีความเข้าใจดีว่า ผู้เล่นนั้นยินดีที่จะกด reset เกมใหม่เพื่อให้เกมรอบนั้นๆมีผลลัพธ์ตามที่อยากได้ โดยไม่ได้มองว่าตัวละครในเกมนั้นเป็นตัวละครที่มีความรู้สึกนึกคิดจริงๆ เพราะว่าเกมที่เราเล่นซ้ำๆไปหลายๆรอบ เรามักจะได้เห็นกับ dialogue ที่วนไปวนมาทำให้ความ immersive ของเรานั้นค่อยๆพังลง และแทนที่เราจะรู้สึกเหมือนกับอยู่ในเกม ก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเรากำลังนั่งเล่นเกมอยู่ การเล่าเรื่องของ Toby Fox นั้นหยิบเอาประเด็นนี้ขึ้นมาขยี้ โดยการทำให้ตัวเกมนั้นค่อยๆ รับรู้ถึงการมีอยู่ของผู้เล่นมากขึ้นในทุกๆ ครั้งที่เรา save และโหลดเพื่อสู้กับบอสใหม่ โดยทุกครั้งที่เรา save และโหลดใหม่เนี่ยเราก็จะมี skill ติดตัวที่มาจากการสู้บอสครั้งที่แล้ว แล้วเราก็เอามาสู้ใหม่ สู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชนะ วิธีการนี้จะเห็นได้ชัดจาก Genocide Run ที่เมื่อเราเริ่มไล่ฆ่า monster ทั้งหมดแล้วเกมจะเริ่มพูดถึงเราว่าเราไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป รวมถึงเพลง background หรือว่า atmosphere ที่เปลี่ยนไป การทำให้ตัวเกมนั้นรับรู้ถึงการมีอยู่ของผู้เล่นนั้นทำให้การเล่าเรื่องราวของเกมนั้นเปลี่ยนจากการเล่าถึงโลกสมมติที่มีเราเป็นตัวละครสมมติกลายเป็นเรารับรู้ถึงโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะการที่มีผู้เล่นเข้ามาผู้เล่นที่อยู่เหนือทุกคนในโลกใบนั้นการเขียนแบบนี้นั้นเล่นกับภาพจำของผู้เล่นที่มีต่อเกมว่าไม่ว่าเราจะเลือกอะไรเกมก็จะยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับใน save ก่อนๆแต่กับเกมนี้นั้นกลับกลายเป็นว่าให้ความรู้สึกเหมือนเกมนี้นั้นมีชีวิตเป็นของตัวเองมีโลกอีกใบที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเราอย่างแท้จริงและทำให้เรา immerse เข้าไปอยู่ในเกมไม่ใช่เพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในโลกสมมติแต่เพราะว่าตัวละครในเกมนั้นมีอยู่จริงผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราต่างหาก ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องที่ทำให้ Undertale นั้นมีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่ World Building ของ Undertale นั้นก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสอดคล้องกับการเล่าเรื่องแบบนี้เช่นกัน นอกจากดีไซน์ของพื้นที่ในแต่ละเกมที่มีสีและสไตล์ที่ชัดเจนแล้ว ทุกครั้งที่เรา interact กับสิ่งแวดล้อม เราก็จะได้ข้อความที่บอกเล่าถึงสิ่งต่างๆ เวลาที่เราเดินเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี เราก็จะได้บทสนทนากลับมา dialogue เหล่านี้ไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่อง แต่ถ้าเราได้อ่านมันเราจะเข้าใจและรู้จักกับโลกของ Undertale มากขึ้น จุดเด่นของ dialogue เหล่านี้อยู่ที่การที่ข้อมูลที่เราได้นั้นมักจะไม่ใช่ข้อมูลที่สมบูรณ์ แต่เป็นข้อมูลที่มีปมหรือว่าไม่มีบริบทเสมอ โดยเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ต่อเมื่อเราเข้าไปคุย หรือเข้าไป interact กับ เอ็น พี ซี และของชิ้นอื่นๆ การทำแบบนี้ทำให้โลกของ Undertale นั้นเต็มไปด้วยปริศนา เป็นปริศนาที่เราจะไขหรือไม่ไขก็ได้ ทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้นั้นมีมากกว่าที่ตาเห็น ตัวละครและสิ่งแวดล้อมต่างๆ นั้นยังคงมีตัวตนอยู่ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงนั้นหรือไม่ก็ตาม ส่วนที่เราคิดว่าแสดงถึงสิ่งนี้ออกมาได้ดีมากก็คือหลังจากที่เราผ่าน Snowdin มาแล้วนั้น เราก็จะพบกับโซน Waterfall ซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้สีฟ้า ที่มีความสามารถในการ echo สิ่งที่เคยมีคนมาพูดใกล้ๆกับมันล่าสุดเอาไว้ได้ เราจะได้เห็น dialogue หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่บทสนทนาไร้สาระไปจนถึงบทสนทนาที่ดูจะสำคัญ ในหลาย ๆ ครั้งดอกไม้เหล่านี้ก็จะมีข้อความที่ต่อกันทำให้เราได้เห็นว่าคนที่เคยยืนคุยกันตรงนั้นได้เดินหายไปที่ไหน สื่อถึง sense of space หรือว่าความเข้าใจในพื้นที่ การทำแบบนี้นอกจากจะเป็นความฉลาดในการซ่อนข้อความลับเอาไว้ในบางจุดแล้ว ยังเป็นการทำให้เรารู้ด้วยว่าสถานที่เหล่านี้นั้นมีอยู่จริง มีคนเคยเดินผ่าน มีคนเคยมาเที่ยวเล่นทำให้เราสัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตของคนที่อยู่ที่นี่ โดยที่เราไม่ต้องเห็น cutscene ไม่ต้องมีตัวละครมาเล่าให้เราฟังเลยด้วยซ้ำการวาง dialogue แบบนี้นั้นไม่ได้มีผลแค่กับสิ่งแวดล้อม แต่รวมไปถึงตัวละครต่างๆ ด้วย เราจะเห็นได้ชัดจากการที่เราเป็นเพื่อนกับตัวละครแล้วตัวละครเหล่านั้นมักจะโทรมาหาเรา โดยเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาหรือบางทีก็ถามคำถาม random ถึงแม้บทสนทนาพวกนี้จะไม่ได้มีส่วนอะไรกับเนื้อเรื่อง แต่ก็ทำให้เรารู้จักตัวละครเหล่านี้มากขึ้นโดยธรรมชาติ เป็นคอนเซปต์แบบเดียวกับ Show Don't Tell ของภาพยนตร์ที่ให้นักแสดงนั้นแสดงสีหน้าหรือการกระทำออกมาแทนคำพูด แต่ในเกม ทู ดี ที่มี limit ของการแสดงภาพอยู่นั้น บทสนทนาเรื่อยเปื่อยนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับคอนเซปต์นี้มากที่สุดแล้ว แน่นอนว่าบทสนทนาเหล่านี้จะไม่สนุกเลยถ้าตัวละครของ Undertale นั้นไม่น่าติดตาม ตัวละครของ Undertale นั้นเป็นหนึ่งในเกมที่เราคิดว่ามี character design ที่ดีมากๆ เราสามารถจำตัวละครหลักๆ ได้แค่จากเงาของพวกเขาหรือสีของตัวละคร แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถทำให้ตัวละครนั้นน่าติดตามได้เลย ถ้าตัวละครนั้นขาดมิติไป ตัวละครที่มีมิตินั้นหมายถึงตัวละครที่มีนิสัยและบุคลิกที่มีหลาย layer และเลือกใช้บุคลิกหรือแสดงนิสัยเหล่านี้ออกมาในสถานการณ์ที่เหมาะสม พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับคนที่เรารู้จักจริงๆเนี่ยแหละ โดยทุกตัวละครเนี่ย ตอนที่เราได้เจอพวกเขาครั้งแรก เราจะรู้สึกได้ว่าเป็นตัวละครแบบ stereotypical ของ อาร์ พี จี ทั่วไป โทริเอลที่เป็นคุณแม่แสนดี flowey ที่โผล่มาแค่ตอนแรกเพื่อกวนตีน sans ที่ดูเหมือนจะขี้เกียจแต่ถ้าได้สู้ก็อย่าหวังว่าจะรอดออกไป papyrus ที่เชื่อมั่นในการมองโลกในแง่ดี อันไดอัศวินสาวที่มีความเชื่อมั่นในอุดมการณ์อย่างถึงที่สุด อาลฟิสสาวเนิร์ดขี้อายที่มีเบื้องหลังอันดำมืด เมทาทรอน host รายการทีวีปากแซบ แอสกอร์ราชาใจดีที่สวนทางกับการกระทำทั้งหมดทุกคนนั้นดูเผินๆอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่เมื่อเราได้รู้จักกับตัวละครทุกตัวมากขึ้น เราจะได้เรียนรู้ว่าแต่ละตัวนั้นมีข้อดีข้อเสียอะไร หรือ reaction กับบทสนทนาของตัวละครของเรา ที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อเราได้รู้จักกับตัวละครเหล่านี้มากขึ้น การทำแบบนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่เราที่รู้จักตัวละครเหล่านี้มากขึ้น แต่ตัวละครเหล่านี้ก็รู้จักเรามากขึ้นเช่นกัน อย่างอันไดที่ตอนแรกเชื่อว่าเราเป็นคนไม่ดี เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ ถ้าเราเลือกที่จะยืนยันที่จะเป็นเพื่อนกับเธอ เธอก็จะค่อยๆทำความรู้จักกับเราและยอมรับเราเป็นเพื่อนในที่สุด ตัวละครหลักทุกตัวใน Undertale จะมี arc โครงสร้างแบบนี้ นิสัยก่อนรู้จัก นิสัยหลังรู้จัก การเปลี่ยนแปลงนิสัยอันนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ค่อยๆเพิ่มเข้ามาให้เราได้เห็น อย่างตอนแรกที่อันไดนั้นดูจะเป็นสาวหัวร้อน แต่เมื่อเราได้รู้จักกับเธอเราก็จะได้เห็นมุมมองความอ่อนโยนของเธอ ผ่านการที่เธอนั้นไม่อยากให้ papyrus มาเป็นอัศวิน เพราะว่าเธอรู้ว่าเขานั้นใจดีเกินไป แต่เธอก็ยังมีความหัวร้อนในการกระทำของเธออีกตลอดทั้งเกม และทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าเธอนั้นมีอะไรมากกว่าที่ตาเราเห็น Undertale เนี่ยจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็น masterpiece ได้เพียงแค่ narrative ที่ดีหรือว่าตัวละครที่ดีเท่านั้น การเล่าเรื่องนั้นเป็นเพียงเครื่องมือที่ผู้แต่งนั้นสามารถหยิบขึ้นมาใช้ เหมือนกับการใส่ skin ให้กับตัวละคร แต่ถ้าตัวละครอันนั้นไม่มีความสามารถ เนื้อเรื่องนี้ก็จะไม่สนุก อาจจะฟังดูขัดกับที่เราเคยบอกไปตอนต้นคลิปว่าเนื้อเรื่องของ Undertale นั้นธรรมดา แต่คำว่าเนื้อหาของเกมนั้นไม่ได้นับกันแค่เพียงเนื้อเรื่องหลัก แต่รวมไปถึงข้อมูล background เบื้องหลังตัวละครและเนื้อหาลับอื่นๆ โดยเราจะแบ่งเนื้อหานี้ออกเป็น สอง ประเภทก็คือ external แล้วก็ internal
เนื้อหาภายในของเกมนั้นประกอบไปด้วยเนื้อเรื่องหลักตามที่เราได้บอกไปตอนต้นคลิป แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่เปลือกนอกของเนื้อเรื่องเท่านั้น สิ่งที่เกมต้องการจะสื่อผ่านเนื้อเรื่องเหล่านี้ก็คือการกดขี่ผู้ด้อยกว่า เนื้อเรื่องมีการเล่าถึงสงครามที่มนุษย์กับ monster นั้นสู้กัน แต่แม้ว่าเหล่า monster นั้นจะไม่ได้มีแม้แต่โอกาสที่จะชนะ ในสงครามที่จำนวนมนุษย์ที่ตายนั้นเป็นศูนย์ แต่ monster ที่ตายนั้นมีมากมาย มนุษย์ก็ยังคงบันทึกเรื่องราวไว้ว่าเหล่า monster นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว และต้องโดนกักขังเอาไว้เพื่อไม่ให้พวกเขาสามารถมาคุกคามตนได้ แต่ในความเป็นจริงนั้น monster เป็นเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด แค่ดวงวิญญาณของมนุษย์คนเดียวต้องใช้ดวงวิญญาณของ monster นับพันเพื่อให้มีความสามารถเทียบเท่า ความสามารถที่ว่านั้นก็คือความตั้งมั่น ในโลกของ Undertale เนี่ยความตั้งมั่นดูจะเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นตายและยังคงมีร่างกาย แต่พวก monster นั้นถ้าตายไปก็จะสลายเป็นผงในทันที เนื้อหานี้ถูกใช้ใน route ของ Genocide ตอนที่เราสู้กับอันไดเธอนั้นปฏิเสธที่จะตายและพยายามสู้กับเราต่อเพื่อปกป้องทุกคน และในตอนสุดท้ายที่เธอไม่สามารถสู้ต่อได้ ความตั้งมั่นของเธอที่ล้นหลามทำให้ร่างกายของเธอนั้นค่อยๆละลายหายไป ถ้าเราเลือกเล่น Route No Mercy เมื่อเราไปเจอกับ sans เขาจะถามเราว่าคนที่มีพลังเหนือกว่านั้นควรจะเลือกใช้เพื่อคนที่ด้อยกว่าหรือไม่ ในตัวเกมเนี่ยคำตอบของเราไม่ได้มีผลอะไรหรอก ถึงมันจะไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกหรือผิด แต่คำถามนี้มีขึ้นเพื่อให้เราคิดถึงการกระทำของตัวเอง ในฐานะมนุษย์ที่เราอยู่เหนือกว่า monster ทั้งหมด ในขณะเดียวกันตัวเกมก็หันมาเตือนเราเป็นระยะระยะว่าเรากำลังเล่นเกมอยู่นะ เรามีอำนาจที่จะกด restart เกมได้เสมอ เรามีอำนาจที่เหนือกว่าเกมเกมนี้ โดยเฉพาะถ้าเราเล่น route Genocide ตัวละครอื่นๆนั้นจะเลิกเรียกเราว่าเป็นมนุษย์และบอกว่าเราเป็นตัวประหลาด หรือเวลาที่เราได้คุยกับ flowey หลังจบเกม flowey ก็จะมีบทสนทนาที่แตกต่างกันออกไปตามการเล่นของเรา แต่ถ้าเราเริ่มเล่นเหมือนเดิมซ้ำๆ flowey ก็จะถามว่าไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ให้ทำแล้วหรอมองเผินๆอาจจะเป็นคำถามกวนตีนเหมือนที่ผ่านๆมา แต่ถ้าเราลองนึกในมุมมองของตัวละครอย่าง flowey ที่เห็นเราเล่นเกมนี้ซ้ำไปซ้ำมา เพียงเพราะว่าเรานั้นอยากจะเก็บ dialogue หรือตามหาความลับต่างๆในเกม ง่ายๆก็คือเราแค่ทำในสิ่งที่เราอยากทำเพียงแค่เพราะว่าเรานั้นทำได้ โดยไม่ได้มองว่าเกมนั้นมีชีวิต ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่คุณ toby fox เคยพูดเอาไว้ว่าเขานั้นอยากทำเกมที่สะท้อนถึงวิธีที่คนเล่นเกม รวมไปถึงเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเกม เขารู้สึกว่าเกมนั้นมักจะบอกว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งไม่ดี แต่เมื่อเราเลือกเล่น route Genocide ในเกมนั้นๆ เราสามารถกด reset เกมกลับไปเป็นเหมือนเดิม โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้เลย เขาจึงเลือกทำให้ Undertale นั้นแสดงออกอย่างชัดเจนมากว่าการเล่นแบบใช้ความรุนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ โดยการทำให้การเล่น route นี้นั้นน่าเบื่อที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าคุณลองเทียบดู คุณเล่นเหมือนเดิมแต่ต้องเก็บบอสให้ครบ นอกจาก sans กับ Undyne ก็ไม่มีใครให้เล่นใหม่ และเมื่อเราเล่นจบแล้ว ถ้ากลับไปเล่น route Pacifist ที่ต่อให้เราเล่นจนจบเราก็จะโดนแกงอยู่ดี นั่นคือการแสดงให้เห็นถึง consequence ของการใช้ความรุนแรงในเกมนี้ หรือถ้าเราเล่น Pacifist แล้วเรากดรีเกมเพื่อเล่น Genocide Flowey ก็จะโผล่มาและบอกกับเราว่าเรานั้นทำเหมือนแคร์ตัวละครเหล่านี้ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้สนใจอะไรเลยใช่ไหมล่ะ เราแค่อยากจะเล่นใหม่เพียงเพราะเราสามารถทำได้เท่านั้นเอง จริงๆ ทั้งสองประเด็นนี้มีความใกล้เคียงกันมาก นั่นก็คือเรื่องของการที่เป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่านั้นควรจะทำร้ายคนที่ด้อยกว่า เพียงเพราะว่าเราทำได้อย่างนั้นเหรอ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าบทเรียนนี้มันน่าเบื่อ แต่ส่วนตัวเรามองว่าการทำแบบนี้แสดงให้เห็นว่าเกมก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารในแง่มุมทางสังคมได้ ไม่ต่างอะไรกับงานศิลปะ ภาพยนตร์หรือดนตรีเลย เกมไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เครื่องมือที่ผู้คนใช้หลีกหนีจากความเป็นจริง Undertale สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ผ่าน gameplay ที่ไม่ซับซ้อน แต่ใช้การเล่าเรื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Undertale นั้นกลายเป็น masterpiece ของการใช้ narrative ตั้งแต่เนื้อเรื่องไปจนถึงสิ่งที่อยากวิจารณ์ในสังคม ถ้าใครไม่เชื่อก็ให้ลองไปดูแฟนดอมของเกมนี้ที่แม้ว่าเกมจะปล่อยออกมาถึง แปด ปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นเรื่อยๆ และทำโปรเจกต์ต่างๆมากมาย การที่มีแฟนดอมที่เหนียวแน่นขนาดนี้ เราว่าต้องยกให้กับความสนุกของความลับในเกม ที่มีอะไรให้เราค้นหาเยอะแยะมากมาย ยิ่งพอ Deltarune ออกมาก็ยิ่งทำให้คนสนใจเกมมากขึ้นไปอีก ส่วนตัวเรายังไม่ได้เล่น Deltarune เลยยังคิดว่าพูดอะไรไม่ได้ เพราะเราอยากจะรอให้เกมมันจบก่อนเราเล่นทีเดียว ถ้าเรามีโอกาสได้เล่นเมื่อไหร่แล้วเราจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังละกัน ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้ เพื่อนๆคนไหนมีแง่มุมยังไงเกี่ยวกับ Undertale ชอบไม่ชอบเกมนี้ มีข้อติชมยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนววิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ตอนที่เราลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กด sub เข้ามานั่งเล่นในห้องของเรามากๆ อาทิตย์ที่ผ่านมายุ่งมากๆเลยเลยไม่ได้ลงคลิปต้องขอโทษทุกคนที่รอติดตามด้วยจริงๆ สัญญาว่ารอบหน้าจะไม่เบี้ยว และสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย